ขอขอบคุณเหล่าน้องชายที่สนับสนุนช่องผู้รับสร้างเป็นทางการ ผู้ชี้นำทาง Sir First TV ปกป้องเองครับ ผู้เริ่มต้น MK Yes Good BM และเหล่าน้องๆวานิลา J Starbeck Hanna 3 ธามะดี ภูมิ เซนะชาแนล คุณบูมสนามแดง รัชตะชุ่มจิต และคุณป่า Resident Evil สารจะใส่ความชั่วร้ายก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่คอยติดตามแล้วก็ support เรื่อยๆนะครับนะก็ intro
โอเคครับก็อยู่กับรอบ3นะครับนะเป็นระหว่าง Aqua Force กับ นุบะเหมือนเดิมใช่เปล่า
ใช่
นะครับก็รอบนี้เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นไงนะก็พูดอีกคลิปนะไม่สนใจจะพูดทุกคลิปแหละนะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ ที่ให้เรายืมสถานที่นะครับ กับร้าน เอลิกีวีนะครับ อยู่ห้างอะไรนะ
ชื่ออะไรนะพี่
ห้าง
เตอร์
แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับชั้น3นะครับนะ ถ้าเดินขึ้นมาเจอร้านคอมแปลว่าไม่ถูกครับต้องมีแต่ร้านพระนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีอยู่ร้านการ์ดร้านเดียวนะครับนะก็มีแข่งแวนเนาะแข่งบัดดี้แข่ง battle แข่งโปเกมอนทุกอาทิตย์ครับนะก็ติดตามเพจได้นะครับนะใครอยากมาซื้อการ์ดมาเล่นตรงนี้ก็มาได้เลยนะครับนะ โอเค
โอ้โหโหเปลี่ยนสอง
สามครับ
โอเคเจริญเลย
เหมือนกันครับ
โอเค
ผมก่อนเนาะ จั่ว
เริ่มรีบอ่ะ โอเค โอเค
แล้วจั่วผ่าน
อุ้ยยังไม่ได้ซื้อเลยเชิญจั่ว
ผมโคตรดีซื้อมาเลย
ได้จั่ว
โอเค
เจริญเลย ใช้เทคดีไหมหนอ โอเคทิ้งหนึ่งจั่ว
ครับผม
โอเคทิ้งหนึ่ง
ผมฮะ
ใช่
ถึงหนึ่ง โคตรแย่เลย พี่หนึ่ง
โอเค แปดพันแวน
เข้าเลย
เช็คไม่เจอ
เกียร์สามเกียร์สาม เป็นจบโอ้ยโทษโทษ เรามีบัสจบคออยู่แล้ว บัสจบหนึ่งคนเก็บคนนี้เก็บหนึ่ง
โอ้โห
สี่ละ9,000ตัวหนึ่งลูก
9,000เนาะ
9,000 9,000
ปล่อย
อย่านะ
ไม่เจอ
อีก9,000
5,000
ไม่นะอีก9,000 เที่ยวเลย
โอ้เจริญยี่ออก ผ่านเลย โอ้ เกียร์10
ไม่นะ
โอ้เจริญไม่มีอีก
เอาพี่
นั่นแหละตามนั้น
มีกล้องแล้วมือหลุดเลย
ใช่
มือแตกเลย
ทิ้งชิลนุยจั่ว
ทิ้งปะ
ฮะ
เอาไปทิ้งใช่ปะ
ทิ้งเนี่ยโซ
ฮะ
โซเนี่ย
โอเค ที่หนึ่งใช่ปะ
ก็ยกตัวไหนก็ได้ยกขึ้นอ่ะ
ยกเหรอ
ยก
ยกนี้นะ
ตอนแรกครับไม่มี
ฮะ
ยกแล้วก็ทิ้งหนึ่ง
โอเค
เกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สอง แฟนจั่ว
ยิงนอกเกเตอร์
โอเค
ไลท์ครับ
ทำไงดี
สอง
นั่นสิ
8,000แวน
เจอเข้า
บ้านหนึ่งไปต้องหก
เที่ยวแวน
เปิดไป
หาเกียร์สามที่เหลือก็สลับ
จบ
ผ่านเนาะ
เอา
ออกเกเตอร์
ตาย
อากาศโจมตีแล้วก็คิดมีสกิล
มือพี่มือกี่ใบ
2 4 6 7 2 4
9,000 17ครับ โอเค ได้ครับอีก ข้ามหลังครับ
ไม่ใช่เลย
ข้างตีครับ 2,500
โอ้โหเจริญเลย
แล้วหนึ่ง ตัวลุก19ที่วัน
ปล่อย เช็คโอ้ยตาย
สองคีย์ครับ
เว็บ2 19ตีวัน
ให้15,000
เว็บ3
ผ่านเลยครับผ่านเลย
โอหมื่นวันตี12
แวนขี้ตาย โอเค
บอด
โอ้บอดอีกเจริญเลย
29ไป
29ให้15,000 23
3ขึ้นบาสทิ้งมือหนึ่ง บวก3,000 12ก่อน
12
12ลุกมา9,000
อ๋อโอเค ให้หมื่น
9,000เลย
ให้ห้าเอ้ยให้หมื่น
ผ่าน
โอ้เจริญ เป็นจั่ว มือเน่าไหมรอบนี้ลูกเอ้ย บรรจง
โอ้มือแตกนะฮะ
<laughs> เจริญเลย อ่ะ
เหมือนกันฝั่งนุบามือแตก
เอาไปเถอะ มา9,000ข้าง
เฮ้ยเล่นเล่นเหลี่ยมว่ะ มิดเลย24
เช็คไม่เจอโอ้ตายอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้ดีจริงเจริญเจริญเลยอ่ะจบแล้ว
ไม่นะ
เหลือ มืออย่างนี้เล่นไงล่ะเฮ้ย
นั่นสิ19วัน เดี๋ยวก็จบไปแล้วนะครับ
โอ้
เอาควาเจอดูมามือแตก
เล่นไงอ่ะดู เจริญเลย